เอ
There's something moving amongst the trees.
ตัวเดิม เล่นจนกว่ามึงจะเก่งอ่ะ
Or is it the trees themselves?
แล้วผมก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ
I thought I could hide. A bloody end awaits the thieves who cross my path.
ผมก็มิกนะมา เล่น EvilDead เหมือนเดิม วันนี้ก็จะ
Time to party like it's nineteen eighty-one.
งงๆแงๆ หน่อยเพราะว่าเกมมันใหม่เนาะ แล้วผมก็ได้ไปปรับเสียงแล้ว ผมไปฟังคลิปเก่าแล้วแบบโหเสียงแตกแบบรุนแรงมากเลย
When evil shows up, it blows up. Yeah, I'm still working on that.
เกม รอบนี้ไม่น่าจะมีปัญหา ซึ่งเกมนี้มันเป็นเกมที่เอามาจาก อ่า เอามาจากหนังเนาะ ก็ ผู้สร้างเกมก็คือกลุ่มเดียวกับหกสิบสามอ่ะ เกมไมเคิลเมเยอร์ ที่มันปิดไปแล้วที่มันบอกว่าไม่มีการอัปเดต เพราะว่ามันโดนลิขสิทธิ์แรง ถามว่ามันไหมมันนะแต่ว่ามันเลยเกมเนี้ย เอ๊ะมันไม่มีผีเหรอวะมันจับคู่ไม่เจอผี player คนที่ห้ายังไม่มาเลย ไม่มีคนเล่นผีแน่เลย ผีมันเล่นยากเลย มันเล่นแล้วแบบ บางครั้งแล้วมันมึนหัว บางคนก็ชอบแต่ผมผมเล่นได้ แล้วเมื่อวานก็เล่นแต่ผีรัวๆเลย เกมนี้ผมรู้สึกว่าต่อ เอ็ก พี มันยากมันยากพอสมควรนะถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเราเวลน้อยอ่ะ ต้องแบบขยันชนะบ่อยๆ <coughs> เฮ้ด้านนี้ ผีกับคนอะมันจะเกิดใกล้ๆกันนะอยู่ที่ว่าผีมันจะเดาทางถูกหรือเปล่าว่าคนจะวิ่งไปทิศทางไหนอะ แล้วก็ มันจะมีเบาะแส ผีก็มีหน้าที่ไปวางแถบก่อกวนไปเรื่อยๆถ่วงเวลาให้มันช้าที่สุด แล้วก็การ
This is Professor Raymond Knowby, log entry number six.
ที่ผี ก่อกวนผีก็จะได้เลเวล
I can never make amends for the evil I have unleashed, but I have devised a method to halt its spread. If you're hearing this,
ตอนนี้ ผมปรับ
follow my instructions.
เบาๆแล้ว ข้างหน้านั้นนี่โคตรดังไม่ใช่ว่าโคตร
Search nearby for pieces of my map.
วิ่งหนีอะไรเนี่ย
It contains the location of the items required to banish the demon.
เน็ตไปก่อนขวาน
I can kill with this.
คือก็จะเบาๆหน่อย บอกแต่บอกว่าให้ไปที่ มิดลี่ มารอนมานอนเรียก มันไม่
I'll do what I can on these.
กล่องนี้ก็จะได้เลเวลเลเวลมานะกว่า เพื่อนอยากได้ได้เพื่อนมา
The survivors have acquired the first piece of the mechanism.
เก็บกระสุนไปได้
Take heart.
พยายามเปิดไฟไว้แล้วว่าเพราะว่าของบางจุดที่เราไม่เห็น ครับกล่องเจ็บ ผมเป็นกล่องอันนี้เป็นกล่องอะไร เราจะได้เราจะได้ขวดเลเวลมาด้วยนะ เก็บปืนพก ไม่ใช่ โอเค กล่องนี้ เมลอน นี่นี่นี่ตรงนี้
Um, I think you should see.
เราไม่บอกเลย เชี่ย เนี่ยผมไม่ชอบเลยเกมมันกระโดดไม่ได้จริงๆน่าจะทำกระโดดนะ เพราะติดติดหินนิดนึงแม่งวิ่งไม่ได้แล้วบ้าบอ โอเคเราไปจุดพัน ทีนี้อัพ stamina แรกแนะนำอัพ stamina ก่อนครับแล้วแต่คนอัพอะแต่ผมบอกอัพ stamina มันจะได้วิ่งหนีได้ไกลแล้วก็มันจะได้เด้งไวด้วย มาหากล่อง เจอเบาะแสแต่ยังไม่ไป ไม่ได้ กล่องสีแดงคือกล่องที่อ่ากล่องสีเหลืองคือกล่องกระสุน อะไร เป็นพกสีฟ้า
Hope this doesn't kick too much.
เฮ้ ตัวนี้มันมันจะระเบิดตัวเองพยายาม ถ้าหัวหลุดแบบนี้ไม่ได้ รถดีกว่าวะ โอ้ย ไอ้เหี้ยรถตีลังกา อะไร อืม อะไรช้า
You have obtained another searcher.
ลดความก่อน
Surely luck is on your side.
Check your map. I marked.
ต่อไปก็ แล้วก็ไฟเออสามอย่างเนี่ย ใช้หมดแล้วหมดเลยนะ เราเปิดตอนเราหาของในบ้านพอ ผมก็ดูต่อว่ามีปืนอะไรดี ไว้ ใกล้เรา เฮ้ย มึงอยากสิงมึงสิงเลยจ้ะ เจอแล้ว ไป เดี๋ยว โอเค เพื่อนได้เบาะแส
The final piece of the map in your possession only the demon stands between you and the necessary ritual items, the lost pages of the Necronomicon and Kandarian Dagger.
เรา โอเค ต้องหนีออก คือ ไม่ยาวเราเห็นเราแยกคนเดียวนะ นี่เลยคือสตรีมในฝ่ายนรกไอ้เหี้ย
The lost pages of the Necronomicon
อุ้ยเหี้ยโดน
are now. Steel yourself for battle.
ขึ้นรถเดี๋ยวเหี้ยรอเหี้ย เออ อะไรก็ได้นะขึ้นรถหนีแม่งเลย
Collection of the Kandarian Dagger has begun. This represents a grave threat to the Evil Dead. Be prepared to do battle.
เพื่อนโปรด ตีหน่อยเพื่อน ตี เพื่อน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  เจ็บจัง เฮีย ไอ้เฮีย เฮีย อ่ายิงก็ได้ ตีเพื่อนตีมัน ตี โอ้ ไอ้เวน เฮ้ยเฮียบอสเล่นกูแล้ว เพื่อน เพื่อน
You hold the lost pages of the Necronomicon, a rare magical artifacts in our world.
เฮีย ไอ้เฮียเก็บยากเก็บเย็นเย็ดแม่งก่อน
Pretty good.
ปุ่มแม่งเล็งยากคิดถึง จริง ว่า
You are in possession of the Kandarian dagger. Many have perished protecting this artifact.
ได้ไปกันเยอะเลย
You now possess the lost pages and the Incarnate Dagger. You must face the Dark One.
ต้องหายากันยาเหลือน้อยแล้วตอนนี้
Best of luck.
โอ้ยเหี้ยโอ้ยโอ้ยสองทีโอ้ย เป็นเด็กยืนโอ้ยเหี้ย เล่นในตัว ได้ ได้เรียบร้อย เรื่อง เราต้องหลบเลยโอเค โอเค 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 โคตร easy เลยมาแล้วเพื่อน เพื่อนก็มีลูกเลย อ๋อ อุ้ยเหี้ย โอ้โห
Necronomicon is here!
ไอ้เหี้ยเลย
It failed to seal the breach between our world and
อะไรกับกูนักหนา โอเคต่อไปก็ต้องทำ โอ้นะ ดูไม่ได้เลย ดีเพื่อน เฮ้ย ได้วาระเกมแล้วดูทรง เริ่มบอก เฮ้ย เราว่าแม่งตีหนังสือแตก รอบนี้มันว่ะ ไอ้เหี้ยหัวโลดแม่งไปเดินคนเดียวตลอด
If you've reached this point in my recordings,
แม่งกูได้ที่สี่ แล้วไอ้เหี้ยกูเล่น support กูก็ไม่เข้าใจ
beyond all reason,
แม่ง damage น้อยดูทรง แล้ว
I choose to believe you've closed the portal.
อ๋อเพื่อนเล่นง่าย
Mankind.
โอเค คลิปนี้ก็ แก้จาก อี พี ที่แล้วก่อนหน้านั้นเนาะเพราะมันจบไวเกินอันนี้อันนี้เล่นแบบจบสมบูรณ์เลย full game นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อน ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด ตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปและสตรีมใหม่ๆของผมนะครับ ครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย